อ่าวันนี้ZeeNuNewมานะฮะแล้ววันนี้ก็มีคอนเซปต์ในการที่จะมาขอดูหน้ากากด้วยก็คือ
ครับผม
ใช่
อย่าบอกนะ
เฮียต้องทำกับหนูด้วย
เอาเถอะ
ทำแล้วหนึ่งสองสาม
อ่ามาพร้อมครับน้องตีมาแล้วครับ
เรื่องสามชูก้าชูก้าลูน
ลูน
หน้ากากของเธอน่ะ
ของเธอ
ช่วยถอดให้หน่อยได้ไหม
ถอดได้ไหม
โอมเพียง แล้วก็เมียวเมียว
ห้องห้องหนูเหมือนโดนพี่ดูมาครับ
ฮะ
ถ้าชะนี
ลองดูไหมฮะ
ปิด
ลองดูไหมฮะ
รับรองว่า
ลองดูไหมฮะ
หยุดเลย
ชูก้าชูก้าลูน
ช่วยถอดหน้ากาก
เคไม่เอาเรื่องตีเลยครับโอเค จบเรื่องตีไปเลยนะ
ZeeNuNew โลกเขาติดสีชมพู แต่ถ้าโลกของตัวสีธัญญา
กลับมา